สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 10 กรกฎาคม โดยโค้ชเจฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เชิงนี้ขอเสนอ ดันหนุนโจนเพื่อนเก่าคืนชีพกับผีนะ โดยเดวิดดันอดีตกองกลางของทางแบล็กเบิร์นออกโรงหนุนฟิลโจนรุ่นน้องเก่าให้กลับมามีบทบาทสำคัญกับทางแมนเชสเตอร์กันอีกครั้งในปีนี้ โดยการมาถึงของเอริกเทนฮากหมายถึงทุกคนมีโอกาสที่จะได้อยู่กับทีมอีกครั้ง จากการรายงานของสื่อตามกฎที่เจ้าตัวตั้งเอาไว้ ซึ่งทางดันที่เล่นร่วมกับทางโจนที่แบล็กเบิร์นก่อนที่ทางเซนเตอร์คนดังจะย้ายมาอยู่กับทางปีศาจแดง มั่นใจในศักยภาพและก็เชียร์ให้กลับมาได้รับโอกาสกันอีกครั้งในปีนี้ โดยจอนซี่เป็นผู้เล่นที่พิเศษอยู่เสมอ เขาสามารถคุมพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว เขาเป็นนักกีฬา มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า และมีความยืดหยุ่นอย่างสูง เขามีความแข็งแกร่งด้วยเช่นเดียวกัน และผมไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของร่างกายเท่านั้น แต่รวมถึงจิตใจ ซึ่งเป็นแนวทางที่แบ็กเบิร์นเสนอมา ดังนั้นผมรู้นะว่าจอนซี่ไม่ได้มีปัญหาในการฟื้นคืนกลับมา ผมคิดว่าเขาได้รับการปฏิบัติที่ไม่ค่อยดีนัก แต่เขามีความสามารถหลายด้าน เขาสามารถเล่นเป็นแบ็คขวา เซนเตอร์ มิดฟิลด์ตัวกลาง ทั่วทั้งสนามในครั้งนี้เลยนะ ผมมองว่ามันเป็นของขวัญ แต่มันก็อาจจะส่งผลเสียต่อเขาในบางครั้ง ผมรู้ว่าเขาเจอกับอาการบาดเจ็บ แต่กับปัญหาทั้งหมดนี้ เขาอายุ 30 ปีเท่านั้น และอย่าลืมนะว่าเขา ไม่ได้ใช้งานขาหนักอะไรมากมายเลยนะในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับผอ.กีฬาเผยทีมยื่นสัญญาให้กับทางคูลิบารีแล้ว โดยทางคริสโน จูนโตซี่ผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีเผยได้ว่าสโมสรมีการยื่นสัญญาใหม่ให้กับทางคาริดูคูลิบารีกองหลังตัวเก่งแต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบในครั้งนี้ ซึ่งกองหลังวัย 31 ปี มองหาสัญญาฉบับใหม่สุดท้ายในอาชีพของเขา โดยปัจจุบันนั้นเหลือเวลากับอีกเพียงแค่ 12 เดือนเท่านั้น ท่ามกลางข่าวลือเรื่องการย้ายทีมที่มีหลายสโมสรให้ความสนใจรวมทั้งแมนยูของเรา โดยทางจุนโตนี่ได้เผยนะว่าสโมสรจะไม่ขายคูลิบารีให้กับทางจูเวนตุสคู่แข่งร่วมลีกอย่างแน่นอน และจะมีการยื่นสัญญาไปให้ไปแล้ว แต่ตนนักเตะขอเวลาคิดทบทวนก่อนในครั้งนี้ ไม่จำเป็นจะต้องบอกคูลิบารีว่าเรานั้นจะไม่ขายเขาให้กับทางจูเวนตุสสลับเราแล้ว เขาคือนักเตะที่แตะต้องไม่ได้ ประธานสโมสรยื่นข้อเสนอที่คุณแทบจะปฏิเสธไม่ได้ เขาเสนอให้มากมายเลยทีเดียว เรายื่นข้อเสนอ 6 ล้านยูโรต่อปี กับสัญญา 5 ปี เพราะเด็กคนนี้สร้างตัวเองให้โดดเด่นทั้งในและก็นอกสนาม เขาได้ให้อะไรกับเรามากมาย และเขาสมควรได้รับข้อเสนอที่น่าทึ่งในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ เผยโดฟันโบนัสก้อนโตก่อนจะแจ้งขอย้ายทีมในครั้งนี้โดยทางซันสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าคริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าตัวเก๋าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟันโบนัสก้อนโตในช่วงต้นเดือนนี้ตามเงื่อนไขในครั้งนี้ ซึ่งสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสที่กำลังตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายออกจากทีม หลังจากที่ทางปีศาจแดงไม่ได้ไปเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและขณะที่เจ้าตัวนั้นต้องการจะค้าแข้งระดับสูงต่อไป จากการรายงานของสื่อแดนผู้ดีได้เผยได้ว่าเมื่อกี่วันก่อนหน้านี้โรนัลโดจะแจ้งสโมสรเรื่องความปรารถนาที่จะย้ายทีมเจ้าตัวเพิ่งได้รับเงินโบนัสตามเงื่อนไขในสัญญาเป็นตัวเลข6หลักไปแล้วในครั้งนี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวระบุนะว่าทันทีที่เข้าสู่ปีที่2ของสัญญาเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแข้งวัย37ปีรายนี้จะได้โบนัสตามที่ตกลงกันเอาไว้หลังจากที่ยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อกลับมาค้าแข้งกับทีมซึ่งทางโรนัลโดเองยังเหลือสัญญาอีก1ปีในสัญญาโดยระบุในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวทำไปในสิ้น24ประตูกับอีก38เกมทุกรายการให้กับสโมสรแห่งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ไม่รู้ว่าเป็นแผนของพี่โดหรือเปล่าแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ป็อกบาทำอย่างไรเมื่อแฟนบอลขอให้เขาเซ็นเสื้อแมนยูในครั้งนี้ โดยไปดูปฏิกิริยาปอลป๊อกบากันดีกว่านะฮะที่ว่าเป็นนักเตะหน้าใหม่ของทางจูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งกันโชเซเรียอาตรีหลังมีแฟนบอลคนหนึ่งขอให้เขาเซ็นเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทันทีที่เดินทางถึงตูรินประเทศอิตาลีซึ่งทางปอลป๊อกบาปฏิเสธที่จะเซ็นเสื้อแมนยูหลังจากที่เขาเดินทางถึงเมืองตูรินเพื่อย้ายกลับไปค้าแข่งกับทางจูเวนตุสทางนี้ดาวเตะชาวฝรั่งเศสปฏิเสธข้อเสนอจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อกลับมาที่สโมสรซึ่งเขาสร้างชื่อได้อย่างยิ่งใหญ่ให้กับตนเองโดยมีบรรดาแฟนๆของจูเวนตุสที่เข้ามาและก็ส่งเสียงกรีดร้องต้อนรับผู้เล่นรายนี้พร้อมขอลายเซ็นแต่มีแฟนบอลคนหนึ่งตัดสินใจนะว่าคงจะดีไม่ใช่น้อยหากนำเสื้อแมนยูติดไม้ติดมือไปให้เซ็นในครั้งนี้ ทางนี้ทางป็อกบานั้นใกล้จะเซ็นสัญญาใหม่กับทางจูเวนตุสแบบไร้ค่าตัวนักเตะวัย19ปีรายนี้เดินทางถึงตูรินในบ่ายของวันศุกร์ที่8กรกฎาคมเพื่อเตรียมการกลับสู่ทีมยักษ์ใหญ่ของทางอิตาลีซึ่งนักเตะวัย29ปีรายนี้ถูกแฟนๆรุมล้อมขณะที่เขามาถึงสำนักงานใหญ่ของจูเวนตุสเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายในวันเสาร์ที่9กรกฎาคมและจะเห็นมิดฟิลด์รายนี้อารมณ์ดีและเป็นกันเองกับแฟนๆที่สุดเขาเซ็นเสื้อและก็ถ่ายรูปแต่ทางป็อกบาเดียไม่ได้เซ็นเสื้อทุกตัวที่เขาขอเมื่อมีแฟนบอลคนหนึ่งถือเสื้อแมนยูและขอให้ป็อกบาเซ็นเสื้อของพวกเขาซึ่งป็อกบาก็ไม่อาจจะทำให้ได้ก่อนที่จะกระดิกนิ้วเป็นเชิงนะว่าไม่ได้นะโดยจากคลิปเห็นได้เลยว่าป็อกบาคนนี้นะฮะชำเลืองมองเสื้อแป๊บหนึ่งก่อนจะเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญาในที่สุดในครั้งนี้โดยมีแฟนบอลแมนยูคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นนะว่าควรให้ความเคารพทั้งสองฝ่ายนะพ่อหนุ่มป็อกบาคนนี้ โดยแฟนๆจูเวนตุสหลายพันคนดีใจที่ได้เห็นมิดฟิลด์รายนี้กลับมาดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้ออกจากทางจูเวนตุสไปในปีตั้งแต่ 2016 เพื่อกลับไปค้าแข่งกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยข้อตกลงมูลค่ากว่า 89 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามเขาล้มเหลวในการโชว์ผลงานให้กับสมเป็นค่าตัวจนที่สุดแล้วเขาก็กลับมาที่จูเวนตุสพร้อมกับมีสิ่งที่ต้องพิสูจน์กันอีกครั้งซึ่งการย้ายจากทางทัพบาลายไปครั้งก่อนนั้นของเขาเนี่ยดูเหมือนจะว่าจะมีความขุ่นเคืองเพียงเล็กน้อยจากแฟนๆของทีมดังนั้นเมื่อเขากลับมาในครั้งนี้สาวกทัพม้าลายจึงยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ดาวเตะจากแดนน้ำหอมรายนี้กลับมาที่อิตาลีกันอีกครั้ง เมื่อมาถึงที่ศูนย์ J Medical ในตูริน ป็อกบาก็นั่งรถจิ๊ปของสโมสร โดยมีแฟนๆที่รอต้อนรับเขาอยู่ตามริมถนน ทุกคนพยายามที่จะเบียดเสียดเข้ามาใกล้เพื่อจะได้ยลโฉมดาวเตะชาวฝรั่งเศสที่กลับมาค้าแข่งกับทีมรักกันอีกครั้ง ซึ่งหลังจากก้าวลงจากรถนะฮะ ก็มีการกล่าวต้อนรับเขาก่อนจะเข้าไปตรวจร่างกาย เขาทักทายแฟนบอลด้วยการแตะมือ งานนี้ป็อกบาดูห่างไกลจากชายที่โดนโหดในหลายๆเกมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่แล้วมากซะเหลือเกินในครั้งนี้ สำหรับทางการย้ายกลับมาที่จูเวนตุสในครั้งนี้นั้น เชื่อว่าเขาจะต้องลดค่าเหนื่อยลงอย่างมากเลยนะ โดยจะได้รับรายได้ประมาณราว 6.8 ล้านปอนด์ต่อปีในสัญญา 3 ปี หรือประมาณ 160,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น้อยกว่า 300,000 ปอนด์ที่แมนยูเสนอให้เขามา แต่ดูเหมือนว่านักเตะรายนี้ไม่มีใจให้กับทางปีศาจแดงแล้ว และเขาต้องการจะย้ายออกจากทางทีมเท่านั้น ป็อกบาลงเล่นไปทั้งหมด 178 นัด ให้กับทางจูเวนตุส เขายิงได้ทั้งหมด 34 ประตู และคว้าแชมป์สคูเดโต้ได้ 4 ครั้งในครั้งนี้ เป็นมางานที่ผมก็เป็นการพูดถึงป็อกบาคนนี้นะฮะ ที่เกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นกับเขาบ้าง หลังจากที่ตัวเขาเองนั้นก็ย้ายไปที่จูเวนตุสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตำนานแมนยูออกโรงแนะเทนฮากวิธีเรียกฟอร์มเก่งของทางแรชฟอร์ดนะ โดยดไวท์ยอร์ดนะฮะกองหน้าตำนานของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาแนะนำที่วิธีที่จะทำให้ทางมาคัสแรชฟอร์ดคืนฟอร์มเก่งให้จงได้ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นโดนวิจารณ์อย่างหนักในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ตามการรายงานจากทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร โดยกองหน้าวัย 24 ปี มีฟอร์มตกอย่างรุนแรงเมื่อซีซั่นก่อน หลังจากกลับมาจากการรักษาอาการบาดเจ็บ โดยยิงได้เพียงแค่ 5 ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งต่างจากซีซั่น 2020 ถึง 2021 ที่สามารถระเบิดตาข่ายได้มากถึง 20 ลูก อย่างไรก็ตามยอร์กก็ยังเชื่อนะว่าแรชฟอร์ดจะสามารถกลับมามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้อีกครั้ง โดยเขาได้ออกมาแนะนำถึงวิธีการดึงพรสวรรค์ของแข้งรายนี้ให้กับทางเอริกเทนฮากที่เข้ามารับงานผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาเมื่อผมมองไปยังสิ่งที่ทางแรชฟอร์ดนำมาสู่ทีม เขาคือเด็กท้องถิ่นมาตั้งแต่ต้นเลยนะ และก็อยู่กับสโมสรมาตั้งแต่เด็ก เขามีความปรารถนาอย่างแรงกล้ากับสโมสรแห่งนี้ เขามีความเร็ว สามารถวิ่งแซงกองหลังได้ ทำสกอร์ได้ สร้างสรรค์โอกาสก็ได้ ผมคิดว่าประนั้นเบอร์นักเตะที่เขาอาจจะกำลังต้องการความรักและความเอาใจใส่ และก็มีคำแนะนำที่ถูกต้องประมาณว่าเมื่อคุณอยู่ในทีม คุณคือหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของผมนะผมคิดว่าทางเอริกสามารถทำตามคำแนะนำของผมได้ และผมรู้ว่าเขาเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์มากกว่าผม ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะทำ เพราะผมรู้จักผู้เล่น ผมเคยเป็นนักเตะ และมองว่ามาคัสก็เป็นคนหนึ่งหรือเป็นนักเตะคนหนึ่งซึ่งมีพรสวรรค์มากมาย แม้กระทั่งในสนามซ้อม นั่นคือสิ่งที่เขาชอบทำในเวลานี้ ผมประหลาดใจเป็นอย่างมากที่เขาไม่ได้อยู่ในที่ที่ดี ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของงานของผู้จัดการทีม การทำให้แน่ใจว่าเขาจะทำให้แรชฟอร์ดกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ในแบบที่ผมรู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันน่าทึ่ง ถ้าผมเป็นเอริก ผมจะบอกกับทางมาคัชนะว่า เฮ้ย นายคือนักเตะของฉัน เรามาเดินหน้าไปด้วยกันกันอีกครั้ง แสดงให้เขาได้เห็นถึงความไว้เนื้อเชื่อใจ ผมแน่ใจนะว่าเขาจะกลับคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ